ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวิกฤตหุ้นจะถูก เหมาะกับการลงทุนเออบางคนบอกมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอามาซื้อหุ้นใช่ไหมถ้าช่วงวิกฤตแต่ปัญหาคือถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ว่าเอ้ยหุ้นหุ้นตัวเนี้ย มันถูกไหม เราก็จะไม่กล้าซื้อใช่ไหมครับ สวัสดีครับผมชื่อพัฒน์วังธนาทรัพย์นะครับทำธุรกิจส่วนตัวครับเป็นนำเข้าเฟอร์นิเจอร์เป็นเตียงพับนะครับแบรนด์โซฟากู๊ดขายเป็นช่องทางทางออนไลน์เป็นหลักนะครับ ช่องทางทางออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นช่องทางที่ไม่ค่อยแน่นอนนะครับและทำให้แบบว่ายอดขายเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคง ผมก็เลยอยากจะหาวิธีการที่จะต่อยอดเงินของผมเนี่ยให้มันมีรายได้ที่มันมั่นคง สามารถเกษียณได้แบบให้เราวางใจได้อย่างเงี้ยครับผมซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมก็เอาเอาเงินของผมเนี่ยไปลงทุนในอสังหาเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยแบบการที่เราต้องแบบวิ่งไปดูที่ดินไปดูทรัพย์แล้วก็ไปคุยไปสอบถามด้วยความที่เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ยทำให้แบบการลงทุนของผมเนี่ยทางอสังหาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเราก็เรียกว่าติดดอยอสังหาเลยจนแบบวันหนึ่งผมได้ไปฟังสัมภาษณ์ของนักลงทุนคนหนึ่งนะครับก็คือเป็นเซียนหุ้นท่านหนึ่งเลยแล้วเราเราฟังเขาแบบเรารู้สึกมันมัน inspire กับการทำผลตอบแทนของเขามากๆเลยเขาเริ่มจากเงินหลักแสนเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้พอร์ตเขาเป็นหลักพันล้านเลยครับอืมซึ่งซึ่งมันเยอะมากผมก็อยากจะรู้ว่าเขาทำยังไงผมก็ไปหาหนังสือมาอ่านอ่านมาหลายเล่มซึ่งสิ่งที่เขาอธิบายเนี่ยก็เหมือนจะเป็น concept กว้างๆอย่างเงี้ยครับเออว่า ต้องลงทุนอย่างไร เลือกหุ้นอย่างไรทำจริงเราก็ไม่รู้ทำยังไงอยู่ดีผมก็แบบไปหาคอร์ส เรียนนะครับก็เรียนอยู่ประมาณ สองสาม คอร์สบางคอร์สก็สอนแบบแค่พื้นฐานกว้างๆแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าลงทุนยังไงหรือเราเคยไปเรียนคอร์สแบบ ที่เจาะลึกหน่อยอย่างเช่นแบบคอร์สงบการเงินเราก็เข้าใจว่างบการเงินวิเคราะห์ยังไงอ่ะรู้ว่าประเมินมูลค่ายังไงแต่สุดท้ายก็ไปประเมินแบบยากซึ่งมันก็ไม่แม่นยำอยู่ดีอ่ะซึ่งสุดท้ายเราก็งงว่าเอ๊ะแล้วเราจะเลือกหุ้นได้ไงอ่ะหุ้นตัวนี้ถูกหรือแพงจริงๆที่เรียนมาเราก็ยังลงทุนไม่เป็นอยู่ดีงบการเงินมันคือแบบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมดอย่างเงี้ยครับมันยังไม่พร้อมอ่ะที่จะไปลงทุนนะครับ จนได้แบบมาเรียนคอร์สของพี่พาดนะครับซึ่งคอร์สพี่พาดนี่คือสอนตั้งแต่แบบเฮ้ยวิเคราะห์คุณภาพของกิจการว่าเออกิจการเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งแค่ไหนมีสอนดูงบการเงินอ่ะมีสอนประเมินมูลค่าหุ้นที่แบบ เซียนหุ้นเก่งๆใช้มันมันง่ายนิดเดียวเองอ่ะมันหลักการมันง่ายๆแค่หาค่าเฉลี่ยหาค่า margin of safety เออมันมันง่ายจนเราตกใจอ่ะแล้วพี่ภาสอนแบบปูพื้นฐานตั้งแต่การวางแผนด้วยการตั้งเป้าหมายอืมแล้วทำให้แบบว่าการเลือกหุ้นของเราเนี่ยมัน scope ได้ง่ายกว่าเพราะว่าเรามีเป้าหมายเป็นตัวยึดเออว่าแบบเออผลตอบแทนเราต้องการกี่เปอร์เซ็นต์นะสมมติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเลือกหุ้นหรือการวาง portfolio ซึ่งมันก็จะต่างกัน แล้วแล้วพี่ภาสสอนจบภายในเพียงแค่ แปด วันอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบผมเรียนมาต้องนานอ่านหนังสือมาต้องนานมันมันหาแบบนี้ไม่ได้อะที่มันจะรวมแพ็คใน แปด วันแล้วเรามั่นใจแล้วเราไปลงทุนได้เลยขนาดนี้ครับผมว่าพบในในในสิ่งที่จำเป็นเลยครับเรามีมีคำถามในใจอยู่แล้วว่าเราอยากได้อะไรก่อนที่เราจะเริ่มซื้อลงทุนอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมาเรียนกับพี่ภาสอะครับมันตอบคำถามที่เราต้องการเออจริงๆแค่วิดีโอสอนฟรีของพี่ภาสเนี่ยมันก็ตอบคำถามที่เราอยากรู้อยู่แล้วอะเออแล้วตัวมาเรียนเนี่ยโอ้โหมันยิ่งแบบชัดเจนเคลียร์มากเลยจากการที่พี่ภาสเขา แบบยกตัวอย่างในการวิเคราะห์แล้วเราเอาวิธีการวิเคราะห์ที่เขายกตัวอย่างเนี้ยแล้วมาเลือกปรับใช้กับหุ้นที่เราเลือกเองเนี่ยครับซึ่งมันก็ทำให้แบบเรามั่นใจ ขึ้นมากๆสิ่งที่พี่ภาสสอนอ่ะกับสิ่งที่พี่ภาสให้อ่ะคือมัน มันมันคุ้มค่ามากอ่ะมันมูลค่าสูงมากอ่ะแต่ขณะที่ค่าคอร์สมันถ้าวัดกันคือมันถือว่าถูกมากๆเลยอ่ะแล้วช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่มันมีหุ้นที่มีราคาถูกในตลาดหลายตัว ที่สามารถลงทุนได้แล้วแบบใช้เวลาแค่แปดวันนะครับ เราก็ มีความรู้พอที่จะไปเลือกแล้วอ่ะมันเหมือนให้โอกาสในการเกษียณเราเลยอ่ะผมก็ลงทุนแบบ เต็มแม็กเรียบร้อยแล้วครับนะจัดพอร์ตให้ตัวเอง จัดพอร์ตให้ภรรยาจัดพอร์ตให้ลูกกะว่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นมาเรียนจบก็รวยเลย <laughs>